เพราะฉะนั้น guest speaker ของเราในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะ นอกจากคุณสตีฟนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีคุณน้องนะครับ ผมสตีฟนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ
ตอนนี้คุณสตีฟทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ผมก็เป็นล่ามมาได้สักพักแล้วครับ
แล้วอาชีพล่ามเนี่ยมีความท้าทายหรือว่ามีความยากง่ายยังไงคะ
ผมว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้ทักษะหลาย ๆ ด้าน
เช่นทักษะด้านไหนบ้างคะ
ก็จะมีทักษะด้านภาษา
ล่าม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 อะไรอยู่นะคะ ไหนคะคุณสตีฟอาชีพล่ามของคุณ
นี่ครับอาชีพล่ามของผม
ล่ามตรงไหนอะคะ
ล่ามงัวครับ เป็นอาชีพที่ผมทำมานานนะครับตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะฮะต้องใช้ทักษะ
อ้าว